ดอกเล็กเยอะกว่าเดิม
มันส่งเล็กกว่า
มันยังไงนะ
แตกพุ่ม
จะจะแตกเป็นพุ่มครับ มันจะออกเยอะกว่าเดิมครับ
อ่า
เนี่ย
คือ
นี่ก็เริ่มดอกเริ่มเริ่มแตกแล้วนะครับเนี่ย
ตั้งแต่ขึ้นมา
อ๋อ
เริ่มแตกขึ้นมาแล้วเนี่ย
อ่า
คือถ้าเราไม่ตัดตรงนี้
แตกขึ้นมา
ตรงนี้มันก็จะไม่ออก
ครับ มันก็จะเลื้อยไปเรื่อย
ใช่ไหม เรื่อยไปเรื่อยเป็นเครือไป
อ๋อ
เลื้อยไปเรื่อย
เลย
มันก็จะเลี้ยงเป็นเครือ
เป็นเครือไปเลย
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ถ้าตัดปุ๊บมันก็ตรงนี้ก็จะแตกออกมา
ตั้งพุ่ม
มันก็จะแตก
อ๋อ
อ๋อ
เข้าใจของมันละ
มะลินี่เขาต้องการพุ่มเนาะ
อืม
ครับ
ต้องการเป็นพุ่ม
การพุ่ม
ตัดพุ่ม
ไม่งั้นมันไม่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 นั่น
ถ้าไม่ตัดยอดมันก็จะเลื้อย
ครับมันก็จะเลื้อยไปเรื่อยอย่างเงี้ยเป็นไม้เลื้อยมะลิ
ไม่เลื้อย อ๋อ โอเคโอเค
ครับ
ถ้าตัดยอดมันก็จะเป็นพุ่มให้เราใช่ไหม
อ๋อโอเคโอเคเลย
ครับเนี่ยอย่างเงี้ย
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเนี่ยเนี่ยมันจะแตก
จัง
ที่ตัดออก
พุ่มแล้วก็ข้างล่างก็เป็นพุ่มเยอะ
มันมั่นใจมากน้อยแค่ไหนพี่ด้วยโสมแดงใช้กับมะลิเราเนี่ย
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
ไม่ใช้ตัวอื่นเลย
ใช่ค่ะดีแล้วค่ะปลอดภัยเนาะ
ครับ
ที่นี่เขาเรียกว่าที่ไหนคะ
อ่าตำบลเมืองฝ้ายครับอำเภอหนองหงส์บ้านหนองตะคอ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อบ้านหนองตะเคาะ
อืม
ครับ
ถ้าเกิดใครสนใจโสมแดงก็
จังหวัดอะไรคะ จังหวัดอะไรคะ
ติดต่อได้เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ครับ
ติดต่อติดต่อได้ที่นี้
ติดต่อพี่ขวัญชัยได้เลยใช่ไหม
อ่าแล้วก็มีเบอร์โทรอยู่ในใน
ได้ครับได้ครับ
YouTube
ครับผม
ใน YouTube
โอเค เยี่ยมเยี่ยมเลย
โอเค
ค่ะ
นี่แหละโสมแดงเนาะ
ค่ะ
โสมแดงรู้จัก
ไม่รู้
ไม่รู้จน
รู้จน
จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคด
ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดี
โอเค
ี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ขโมยมาหนึ่งดอก
แน่